อะ
เสียง
นั่งรอไปอีก
อุ้ยพ่อไปแกะสวยจริงๆเลย
พ่อแกะสวยเหรอ ดู อร่อยเลยพ่อ มันพูใหญ่จังเลยพ่อ เปลือกก็หนาด้วยนะ ว้าว ก่อนไปชมความน่ารักฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับช่อง
น้องจูเนียร์แฟมิล
นี่มีเด็กน้อยมารอ
ี่
พ่อแกะทุเรียนค่ะ โอ้ยหนูนอนรอเลย <laughs> ทุเรียนของโปรดจูแม่แม่ดู นอนรอเลยค่ะแม่แม่ อันดับแรกก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่พันพิกาด้วยนะคะสำหรับ ทุเรียนลูกโตๆลูกสาวนะคะดู ใจจดใจจ่อรอทุเรียน ป้าจูรอกินทุเรียนนะ
ครับ ค่ะ
ดูจ้าแม่ก่อนเสียงก่อนเร็ว
จ้าเสียง
เสียง เอ้ยขอบพระคุณคุณแม่พันพิกาเป็นอย่างสูงด้วยนะคะสำหรับทุเรียนอร่อยอร่อยนะคะ สมทบ วันเกิดน้องจูเนียร์นะคะวันนั้นผลไม้เยอะก็เลยเก็บ
ทั้งลูกเลยนะเนี่ย
ไว้ทาน มื้อถัดมาวันถัดมานะคะสุกพอดีทานเลยหมูจูชอบมากค่ะแม่รู้ไหมว่าอุตส่าห์อาบน้ำปะแป้งโอ้แป้งยังไม่ได้ปะแต่ว่าอาบน้ำนะคะ นี่
ว้าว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 
จูบอกว่าขอให้แม่
ว้าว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 
ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะหมูจู3 ขวบแล้วนะคะกราบขอบพระคุณทุเรียน Happy Birthday จูด้วย สุกกำลังพอทานกำลังพอดีทานเลยพ่อจ๋าแกะให้นะคะลูกใหญ่ๆโตๆพูใหญ่ๆโตๆพ่อแกะมาเป็น เม็ดให้จูเลย ดู นุนอะลูกใหญ่ๆคำเดียวไปเลยอุ้ยฟินเวอร์ จูชอบเหรอลูก เดี๋ยวนั่งรอพ่อแกะก่อนนะ
พ่อกินเนียน
อันนี้พูหนึ่งแล้ว
พ่อกินเนียนพ่อ
พ่อกินขอบๆสีขาวๆก็พอ ให้แม่ดู หนูชอบเหรอลูกส่วนพี่หนาวนี่เห็นทุเรียนพี่หนาวเดินหนีเลย ต้นหนาวเดินหนีเลยค่ะแม่ๆถ้าว่าทุเรียนอย่าเอาไปใกล้เชียวแต่พี่จูนี่ของโปรดเลยอะ หมดไปพูหนึ่งแล้ว นั่งรอก่อนนะคนสวยเดี๋ยวพ่อแกะให้อีก อันนี้มาแอบกินคนเดียวดูสิ ของโปรดตาก็จะเยิ้มเลยวู้มีอีกพูหนึ่
จูมานะ
ง
จูเนียร์มาเร็ว
จูเนียร์
มานี่เร็วมาเนี่ย
เหลืออีกพูหนึ่งด้วยนะ
จูมา ไปไหนอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปไหนลูก จู เนียร์
มาเด้อ เร็วมากินทุเรียน น้องไม่มาเหรอลูก ว่ามากินทุเรียน ไปแล้วไปกินกับพ่อจ๋าเร็ว ปลาขยับไปโน่น <laughs> เปลือกมันก็หลายโลแล้วดูสิ เอาอันขาวๆมันด้วย ระวังมีดนะ โจ
เสียดายอันก็ขาวนี่กินได้คนก็กินได้ไปเดี๋ยว
มาแล้ว
เอา sit down ก่อนลูก sit down sit down please now โอเค Are you sit down now? Sit down sit down sit down please now okay Are you ready now? ใครจะกิน เร็ว
ใครจะกินบ้าง เมื่อกี้พี่จูกินไปภูหนึ่งแล้ว ใครจะกินนั่งลงเฉ
นั่งเลยสวยนั่งเลยสวยนั่งเลยสวย
ยๆนั่งลงเฉยๆเร็ว
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเร็ว นั่งก่อนนะเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
งวงพันกันแล้ว
เดี๋ยวก่อน
อันนี้ให้พี่ปุ้ยด้วยลูก พี่ปุ้ย ให้แม่วาด้วย แม่วาแล้วก็หมูจูนะคะ ภูที่สองแล้ว อ่ะพี่ปุ้ย
เดี๋ยวก่อน
ให้พี่ปุ้ยด้วยหน่อย ส่วนต้นหนาวไม่กินนะคะ
เดี๋ยว
พี่ปุ้ยบอกว่าแกะเร็วๆหน่อยหนูรอกินด้วย ต้องกินอัน สีขาวๆมันด้วยฮะเอาไป
เดี๋ยวก่อน
งวงแบบว่ายั่วเยี้ยมาก
เดี๋ยว
พี่จูเอาไปไหนลูกพอแล้วนะมันกินไม่ได้แล้วลูก
กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้แอบมึงมันจะเต็ม
โจ อันนั้นมันกินไม่ได้แล้วลูกเดี๋ยวรอพ่อแกะให้ กินคุ้มมากเลยนะ ภูมันก็กินอันขาวๆมันก็กิน อ่ะ พี่ปุ้ยเอาอีกวะลูก พี่ปุ้ยเอาอีกเหรอเออพี่ปุ้ยเอาอีกพ่อ เจ๊เขายืนรอกิน ไม่บอกว่าแบงค์แกะเร็วๆหน่อย
เดี๋ยวกินอันนี้ก่อน
ว่าอารมณ์ดีด้วยเนาะพ่อบอกว่ากินอันสีขาวๆมันก่อน คุ้มค่าคุณราคามากนะ อ่ะไป <laughs> ดู อ่ะ
มันอ่อนนะครับแม่มันไม่แข็งนะครับ
ใช่อันนี้มันอ่อนมันไม่ใช่
มันอ่อนครับ มันเหมือนไอ้อันนั้นมะพร้าวนะครับเนี่ยดูสิครับ
แม่มากินเอากินเอาเลย คุ้มมากอร่อยไหมแม่มา อร่อยจังเลยเดี๋ยวผ่าให้ป้าจ๋าผ่าภูให้อีกนะคะ โหคนนี้เขาไปกินน้ำ ล้างปากก่อนเดี๋ยวนะพี่ปุ้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงลูก พี่ปุ้ยมายืนรอทานด้วยเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ ป้าจ๋า ผ่าให้อีกนี่อันนี้ภูที่3แล้วนะคะ หมูจูกินไปภูหนึ่งแล้วที่ 2
นี่คืนนี้พ่อจ๋าขอสั้นน้อยน้อยปูน้อยหนึ่ง
พ่อจ๋าบอกว่าอีกภูหนึ่งพ่อจ๋าขอกินได้ไหม <laughs> พ่อจ๋าต้องกินเปลือกมันเลย เดี๋ยวรอก่อน ใครไม่รอเนี่ยไม่ได้มามัมนะ ว้าวคนละภูเลย
โอ้แกะง่ายไม่รีบอ่ะค่อย ไปทำเฮ็ดทุเรียนขายอยู่
คนละภูอันนี้แม่วา
เอาละเอา
อันนี้แม่วาอุ้ย เจภูใหญ่เลย
เอาปุยอ่ะ ปุยอ่ะเอา
เอ้า
ปุยอ่ะ ปุยอ่ะ
ดูสิดูแม่วา มันร่วง ถือยังไงให้ร่วงมา จับดีๆ ทั้งกินทั้งปั่นใส่ตัว อันนี้ให้ใคร อะปุ๋ยอะ พอยัง เต็มหน้าเต็มตาไหมวะ อ่ะแบ่ง ให้จูด้วยพ่ออ่ะให้พี่จูด้วย โอ้ยอร่อยไหมลูก อ่ะนี่ของพี่จูอีกอ่ะ กินอันขาวๆมัน ป้าจ๋าเลาะให้
นี่แล้ว
เดี๋ยวป้าจ๋าจะเลาะให้ พี่จูลูก จูเนียร์นะคะ อร่อยไหมลูก โอ้ยเด็กหญิงจูนี่
เดี๋ยวว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่วายแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวว่าเดี๋ยว
กินได้กินของชอบแล้วก็ขอให้แม่รวยๆนะจูนะ ขอให้แม่ FC รวยๆทุกท่านนะคะ ที่เอ็นดูจู จูได้กินของอร่อยทุกวันเลย ผลไม้ก็มีทุกอย่างให้ทานเลย พ่อโยนเปลือกทิ้งพี่จูมองตาม มันกินไม่ได้ลูกอันนั้นมันกินไม่ได้ไม่ต้องไปตามเอา
กินมาได้กินมาได้จะไป
เห็นพ่อโยนเปลือกทิ้งเดินตามไป กินไม่ได้หรอกลูก เหลืออีกภูหนึ่ง
อ่ะกินซะพอมากินแล้ว
<laughs> พ่อจ๋าไม่กินแล้วเหรอ
กินละ
พ่อจ๋าบอกว่าไม่กินแล้ว
กินละ
นี่แหละค่ะแม่แม่กลัวแต่ เขาไม่ได้ทาน
เอา
โอ้ยพ่อจ๋าว่าจะขอแอบขโมยไว้สักภูหนึ่งสักหน่อยสุดท้าย
เดี๋ยวก่อน
ใจอ่อนเหมือนเดิม เดี๋ยวแบงค์พาให้ เดี๋ยวแบงค์พาให้แม่มา ภูสุดท้ายแล้วนะเนี่ย
จูถอยลูกถอย
เดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่ง มือ
จูเนียร์มา โอ้ย
ว้าวไหนมาโชว์หน่อยภูนี้ขยับมาใกล้ๆหน่อยพ่อ ว้าว
แกะสวย
อันนี้ภูสุดท้ายแล้ว เสร็จว่าพี่จูไม่เอาแล้วเหรอลูก
มาจูมา
อ่ะให้เจ๊ก่อน เจ๊ชอบ
ปุ้ยมาปุ้ย
ปุ้ยไม่เอาแล้วปุ้ยไม่เอาแล้วพ่อ
จูมาจูมา
พี่ปุ้ยสูงสุด ภูหนึ่งพี่ปุ้ยไม่เอาอีกแล้วลูก พี่จูก็พอแล้ว แบ่งกันทานพี่ปุ้ยพอแล้วเหรอลูก
มาปุ้ยอ่ะ
โอ้ยอ่ะพี่ปุ้ยอ่ะ
ปุ้ยอ่ะปุ้ยอ่ะ
ปุ้ยเอาอีกลูกพี่ปุ้ยไม่เอา กินไปกินมามันฉุนแล้วลูก มันออกจะหอมอร่อย ส่วนพี่จูพอแล้ว
ไปกินกันต้นนั้นอะไรนะ
กินยาก
ยามาลา
นะคะเสร็จแม่วาหมดเลยโอ้ยฝุ่นคุ้มเต็มหัวแม่แล้วเนี่ย หมดแล้วนะ
เดี๋ยว
นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุเรียนอร่อยอร่อยจากคุณแม่พันธิกาด้วยนะคะ
ข้างๆนี้มันจะมี
แม่มาชอบมากเลย
ข้างนี้จะมีไหม
นะคะ
ฮะ
น่าจะมีเล็กๆอยู่
นี่นะ
ใช่
เดี๋ยวลองดู
นะคะขอให้คุณแม่
เอาไว้ให้ กิน
ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ วันนี้แม่มา อร่อยเลย พี่ปุ้ยก็ทานไปภูหนึ่งแล้วก็พอเลย <laughs> พอไม่เอาเลย ส่วนพี่จูก็ภูใหญ่ๆภูหนึ่งไปเลยค่ะแม่แม่นุน
เดี๋ยว
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย